ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามคนเปิดโลกนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้าน ปางลาปากลานะครับที่ ริมแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับสปป.ลาวนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาดู วิถีชีวิตของ ชาวประมง ที่หาปลาริมแม่น้ำโขงนะครับชาวบ้านปากลานะครับก็ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นสภาพของน้ำโขงที่ ลด เหลือเยอะตอนนี้ผมเดินอยู่กลางแม่น้ำโขง ในจุดที่เป็นกึ่งกลางระหว่าง การพรมแดนของ ไทยแล้วก็ลาวสปป.ลาวนะครับพาท่านผู้ชมมาดู เรือของชาวบ้านที่เขาจะออกหาปลาจอด เทียบท่าอยู่ในแม่น้ำโขงนะครับซึ่ง เมื่อกี้ผมถามชาวบ้านปากลาแล้วนะครับว่า ช่วงนี้เขาจะออกไปแล้วเขาจะออกไปหาปลาแล้วก็จะกลับมาอีกทีนึงก็จะเป็นช่วงเย็นนะครับ ก็ พาท่านผู้ชมมาดู บรรยากาศของ ริมแม่น้ำโขงแล้วก็เรือชาวบ้านที่จอดอยู่นะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามที่ริมแม่น้ำโขงนะครับ นี่เป็นเรือของชาวบ้านนะครับที่จอด รอ นะครับบางลำเขาก็ออกไปหาปลาแล้วนะครับท่านผู้ชม เป็นเรือหาปลาขนาดเล็กนะครับ น้ำโขงใสมากเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับฝั่งนู้นจะเป็นเด็กๆของสปป.ลาวนะครับที่เขาเล่นน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับ น้ำโขงเย็นมากเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ เป็นอีกหนึ่งวันที่วันนี้สำหรับการเดินทางของคนเปิดโลกนะครับที่อยู่ เลียบแม่น้ำโขงนะครับผมเดินทางในเส้นทางถนนลัดเลาะเลียบตาม พรมแดนไทยลาวเลียบแม่น้ำโขงนะครับ ซึ่งจะมุ่งหน้าสู่ปากเซนะครับท่านผู้ชมก็ คงประมาณ อีกไม่นานผมก็จะออกเดินทางจากตรงจุดหมู่บ้านปากเซ หมู่บ้านปากลาปากลานะครับเพื่อจะมุ่งหน้าสู่ปากเซนะครับท่านผู้ชม ก็ใช้เส้นทาง ลัดเลาะตามพรมแดนไทยลาว นะครับ เพื่อจะมุ่งหน้าสู่ปากเซกับเส้นทางการเดินทางของคนเปิดโลกวันนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามคนเปิดโลกนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่สุดเขตแดนสยามประเทศไทยนะครับที่หมู่บ้านปากลานะครับท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาดูจุดแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งของหมู่บ้านปากลาซึ่งจะเป็นจุดชมวิวนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับก็คือฝั่งประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูจุดชมวิวของหมู่บ้านปากลา นะครับท่านผู้ชม นี่เป็นเขตตะวันออกสุดแดนสยามนะครับหมู่บ้านปากลาโขงเจียมนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมกับเส้นทางการเดินทางในวันนี้นะครับซึ่งผมเดินทางออกจากหมู่บ้านปากลานะครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปปากเซโขงเจียมนะครับโดยใช้เส้นทางเลียบชายแดนนะครับท่านผู้ชมเลียบชายแดนเลียบแม่น้ำโขงไปเรื่อยๆนะครับ จากเส้นทางการเดินทางในวันนี้นะครับผมท่านผู้ชม สองข้างทางนะครับในพื้นที่ตรงนี้ แถวหมู่บ้านปากลางติดชายแดนสปป.ลาวนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นพื้นที่ป่าดิบแล้งนะครับ โดยส่วนมากแล้วเกษตรกร ชาวบ้านนะครับที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ จะ ทำการเกษตรเกี่ยวกับเรื่องการปลูก มะม่วงหิมพานต์โดยส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าในพื้นที่ตรงนี้ ไม่มีพื้นที่ไหนที่เป็นดินนะครับมีแต่พื้นที่ที่เป็น ภูเขาเป็นหินนะครับซึ่งจะปลูกข้าวไม่ได้นะครับก็จะปลูกได้อย่างเดียวก็คือมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็มีบางส่วนที่มีพื้นดินเขาก็จะปลูกพวกมันสำปะหลังนะครับแต่โดยส่วนมากแล้วในพื้นที่บริเวณป่าดิบแล้ง ของ พื้นที่หมู่บ้านปากลา พรมแดนติดกับสปป.ลาวนะครับจะปลูกมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชม จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศของสองข้างทางที่รอบล้อมไปด้วยภูเขาแล้วก็ป่าไม้ที่เป็นป่าดิบแล้งนะครับที่กำลังผลัดใบนะครับท่านผู้ชมครับ ที่ท่านผู้ชมมองเห็นฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นริมแม่น้ำโขงนะครับ